สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมนะอาปาอุ้ยนะครับ วันนี้พามาตกปลาแม่น้ำอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ จะมาตามล่าหาปลาแดงกัน นี่ฮะหมาย เมื่อวานลองมาเช็คดูแล้วพอมีตัวนะฮะเดี๋ยววันนี้ลุยกันเลย นะครับมาดูกันว่าจะมีตัวมากิน หรือเปล่า <laughs> ไปไปลุยเลยครับนะครับมาลุยกันเลยวันนี้ก็คันที่ใช้ผมเอามาสองคันนะครับวันนี้จะเริ่มจากสามแปดก่อน นะครับเพราะว่าผมจะใช้เป็นเหยื่อสิบกรัมนะครับ น้ำค่อนข้างลึกนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคันอ่อน ไปเล่นตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ ไปไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ไปลุยกันเลย ปล่อย จมนะครับค่อยๆกอ ผมจะกอสักสองทีแล้วก็หยุดให้จมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สเต็ปจะเป็นประมาณนี้นะ กอหยุดกอหยุดนะฮะ ปลาขึ้นท้ายน้ำเยอะอยู่นะ โดนสวะแน่เลย อ้าว สายเบ็ดนะ ติดสายเบ็ดนะได้ปลาเฉลยเอาหลุดไปแล้วอุ๊ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวช่วยมันก่อน นะปลากระสูบติดสายเบ็ดนะครับ น่าจะเป็นเบ็ดที่ขาดนะตะกร้อนะฮะ โอ้ยังยังอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังอยู่ด้วยนะครับเอ้าหลุดไปแล้ว โอเคอย่างน้อยเจ้ากระสูบก็รอดไปนะครับ <laughs> ได้ปลาเฉลยนะฮะ สายเบ็ดเขาขาดมานะ ปลากระสูบมัน ติดเบ็ดพอดีนะฮะดีแล้วมันหลุด ไม่งั้นนะเรียบร้อย นี่ฮะ <laughs> เจ้าปลากระสูบบอกเกือบไปแล้วนะ โอเค ไปไปหาลุยกันต่อ ไม้แรกก็เจอของแปลกเลยนะ <laughs> โดนแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ครับปลาแดง โอ้โหปลาแดงใหญ่มาก ไซส์น่ารักเชียวนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะยังบอกว่าตรงนี้มีตัวนะ เดี๋ยว เราไล่ไล่ไล่หาน่าจะมีตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้ตัวแรกมาแล้วนะ ไซส์น่ารักเชียวนะครับสองนิ้ว ว่าแล้วไม่สู้เลยนะโดนปึ๊กเข้าไปนิ่งๆเลย ช่วงนี้จะเป็นฝูงนะครับส่วนใหญ่จะเจอเป็นฝูงแต่บางทีก็เป็น เดี่ยวๆปลาโทนก็มีนะ หวังว่าตัวเมื่อกี้น่าจะยังไม่เป็นปลาโทนนะ <laughs> น่าจะเป็นปลาฝูงนะ โดนแล้วนะโอ้โหกว่าจะโดด นะกินห่างตัวมากนะครับปลาแดง แต่ตัวแรกยังไม่ได้เลยนะครับนี่ครับมันจะโดน ตบอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห ฮึบเรียบร้อยครับผมตัวที่สอง ห่างจากตัวแรกนานมากนะครับ โอ้โหวันนี้โฉบตึ๊บสวนเลยอยู่ นะครับ นี่ นี่ครับ เป็นปลาเนื้อดีนะ นี่ฮะ เต็มปากเข้ามุมปากนะครับนี่ ปลาแดงตัวที่สองนะครับ โอ้ตามหาตัวยากมากนะฮะตบตบเก่งมากนะแต่ไม่ค่อยกิน <laughs> โอเคก็ดีสิบกรัมนะครับต้องกลับมาใช้คันใหญ่นะครับ เพราะว่ามันกว่าจะโรยลงนะ ช้านะครับ โอเคไปครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไป ครับไปหาแต้มต่อ ตัวที่สองใหญ่กว่าตัวแรกเยอะเลย นะฮะ มันตบดีนะครับทั้งว่าเหยื่อโรยนะตบดีมากเลยแต่ไม่ติดเบ็ดนะ เราพยายามหาจังหวะ ที่มันกัด จังๆแล้วก็สับนะฮะ นะครับ กล้องมีปัญหาเล็กน้อยนะเสียดายนะ ได้เพิ่มขึ้นมาอีก สองแต้มนะครับ จากหัวจิกนะเดี๋ยวลองดู นะว่าจะมีช็อตกัดสวยๆให้เห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนจบผมมีภาพรวมให้ดูนะ ตบอีกแล้วตบอีกแล้วนะ ตบบ่อยนะตบตกตกตกแล้วก็ตบเลยนะเดี๋ยวดูเหยื่อกัน ตอนนี้ผมเล่นเป็นหัวจิกแล้วนะครับมันก็ดีไม่ไหวครับหลุดไปเกือบ สิบสิบกว่าตัวแล้วครับหลุดไปผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นหัวจิกครับนะ พออมก็ทะลุกะโหลกเลยครับวัดทะลุกะโหลกเลย ตั้งแต่เช้าก็ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงแล้วนะครับ ก็ปลาก็กัดเรื่อยๆนะแต่ กล้องผมดันมีปัญหานะครับต้องขออภัยจริงๆ จะหาช็อตกัดสวยๆให้นะครับ ตอนนี้ กอแบบ ถูหน้าดินมาเลยนะฮะ ตบตบนี่ครับตบ อยู่แล้วนะ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ แต่อยู่ครับยังไงก็ไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะฮะนี่ครับเจอหัวจิกเข้าไปทะลุนะฮะ นี่ครับที่ได้แต้มเพิ่มไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู นะฮะ เนี่ย นะครับใช้หัวจิกเจ็ดกรัมนะทะลุกระโหลกนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะ โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายปลารวมให้ดูตรง นี่ครับตอนนี้ปลารวมนะครับก็จะมีตัวใหญ่ นะครับไซส์ใหญ่ตัวนี้น่าจะมี โอ้โหหลายขีดอยู่นะ นะครับแล้วก็จะมีไซส์เล็กปะปลายไปนะครับ ตอนนี้ก็ห้าแต้มแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะครับว่าจะจบวันนี้จบกี่แต้มนะฮะ ไปลุย ปล่อยจมเลยนะครับ ไปตกบางทีจังหวะตกนี่ปลามันดูดจุ๊บไปเลยนะ รอดูสายนะฮะสายตกท้องช้าง เมื่อไหร่ก็แสดงว่า ถึงพื้นแล้วผมก็จะกอหยุด ให้สายตกทีกอ หยุด เนี่ยกอ หยุด จะใช้เทคนิคประมาณนี้นะฮะ อ่ามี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 ปลามาสัมผัสแล้ว มันอยู่แถวๆนี้นะปลา อารมณ์เหมือนแอบน้ำแรงอยู่นะเพราะข้างหน้าเป็นน้ำแรงน่าจะขึ้นแล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะตีไปให้มันเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ต้องตีเผื่อนิดนึง เพราะเหยื่อจมมันจะจมเฉียงอาจจะลงไปหา ตัวปลาได้ ถ้าเราตีตรงปลาเลย <laughs> เหยื่อเราก็จะไหลหนีปลาไปนะฮะ นี่ก็รอจม บางทีบางจังหวะนี่กำลังจังหวะรอจมนี่มันดูดไปเลยนะฮะ ไม่รู้อะไรหนักมือต้องสับไว้ก่อน นี่ครับ หักมือสับไว้ก่อนนะ ไม่มีหลุดนะฮะเจอหัวจิกเข้าไป เจอหัวจิกเข้าไปไม่มีหลุด จากเมื่อเช้านี่โอ้โหก็ดีนะหลุดเอาหลุดเอานะนี่ฮะไซส์เท่าเมื่อกี้เลยนะครับนี่ ทะลุเหมือนเดิมครับผมนี่ฮะ ทะลุนะครับไม่มีทางรอดแน่นอนเจ้ตัวที่หกแล้วนะครับไป สุดยอดสุดยอดไปเลย ตามหาตัวที่เจ็ดนะครับ อันนี้ถือว่าปังมากเลย เป็นปลาปลาแดงนี่เป็นปลาเนื้อดีนะครับ เป็นปลาเนื้อดีปลาเนื้ออ่อน อย่างที่ผมบอกเปอร์เซ็นต์เกี่ยวแม่งแทบจะเป็นศูนย์เลย นี่ไงเรา เห็นไหมเรา ดูดะดูดะ ตัวที่เจ็ดมาแล้ว นี่ไง มันกินหัวจิ๊กจริงๆด้วย นี่ครับผมทะลุอีกแล้วนะเนทรงนี้หมดเลย
อ่า
ทะลุกระโหลกทุกตัวนี่ครับ
เหมือนมันไล่งับอะครับ
ไม่ต้องกลัวจะหลุดนะ ปกตินะครับกัดหลุดกัดหลุดนะ แต่รอบนี้นะฮะเจอหัวจิ๊กเข้าไป กัดขอให้กัดอย่างเดียวฮะอยู่ เนี่ยโม้เลยนะ <laughs> โอเคแต้มที่เจ็ดครับผมไปโอ้โหกลืน เฮ้ยอยู่ในคอนู่นน่ะนั่นเอง มันเอาหาง <laughs> อยู่ในคอมันอะออก <laughs> โอเคไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลานะปลาพวกนี้ปล่อยไม่ได้นะฮะปลาราคาแพง ไป อืมตบนะ นี่อืม จังหวะโรยตึ๊ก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 เลย ตอนนี้เหยื่อน่าจะเสียอาการไปแล้วสับขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย จะบอกว่าปลาอยู่อ่ะ ไม่น่าใช่นะ ไม่ดิ้นเลย โอ้ยปลาอยู่ด้วย เออ แต่ตัวมันเล็กเนี่ยกัดจังหวะโรยตึ๊ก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 อ่ะนี่ฮะโหตัวแค่นี้ยังอยู่นะนี่
ข้างนอกมันก็อยู่ครับ
โอ้โห โอ้ยเข้าใต้คางเลยอะ เอาหน้ามาถูเอาหน้ามาถู อ่าโอเคเจ็บไปเยอะปล่อยไปเนาะ เราได้ตัวใหญ่เยอะละ อุ้ย โหน่าจะเจ็บเยอะแล้วแหละ อืมตบ อยู่ นะตบแล้วรอนะ อมพอดีนะนี่ จังหวะอมพอดี สายวิ่งเลยเมื่อกี้ สงสัยเป็นปลาช่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะโดนข่ายเอ้ยจะโดนไอ้นี่ อุ้ยตัวนี้มีไซส์นะเนี่ย หรือเปล่า โอ้ไซส์สวยไซส์สวยอยู่นะ มาแล้วครับ ติดข่ายไปแล้วครับผม <laughs> งานเข้านะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวปลาหลุด ปากมันติดข่ายเหรอนะนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวผมดึงไข่ขึ้นมาก่อน
แต่ไอ้หลุดผมว่าไม่หลุดหรอกนะนี่ ทะลุแล้วแหละ นี่ฮะ เจอข่ายเก่านะ <laughs> ปลาอ้าปากไว้ติดข่ายอยู่ตอนนี้ นั่นเองกำลังช่วยอยู่ <laughs> แต่ปลาผมว่าไม่น่าหลุดนะ ทะลุกะโหลกไปละ หลุดเฉยเลยไงพอพูดอะ เดี๋ยวตัวนี้ยากนิดนึงนะ <laughs> ติดทั้งเอ่อ ข่ายติดทั้งต้นไม้ โอ้ย นี่ครับข่ายเก่าลงแล้วไม่เก็บเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ฮะ <laughs> วุ่นวายนั่นเองนะ <laughs> ต้องลำบากนั่นเองเลยนะครับ ต้องขอบคุณนั่นเองมากๆเลยนี่นะนั่นเองกู้ขึ้นมา กู้ขึ้นมา นี่ฮะ นั่นเองต้องมาดึงฝั่งนี้แล้วมั้งผมว่า สงสัยเป็นปลาช่อนเลยเมื่อกี้ อึ๊บอ่าโอเคขอบคุณครับนั่นนี่โอ้ใสดีอยู่นะตัวนี้ มันรู้สึกว่าตึกหนึ่งนะผมก็เลยส่งสายซะเลยเพราะสายวิ่งก็อยู่เลยนะ <laughs> นี่ครับขอบคุณนะครับนั่นเอง นี่ครับ กัดหัวจิกนะฮะทะลุมุมปากเหมือนเดิมนะไม่ต้องกลัวหลุดนะฮะนี่ นะครับไซส์ดีนะตัวนี้นี่ครับ น่าจะมีสามขีดได้นะ โอเคแต้มที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะเราไปล่าตัวต่อไปกันนะครับ นี่ครับ จังหวะกัดจังหวะลากจูงจูง <laughs> จูงหน้าดินมาแล้วตบประมาณสองทีก่อนนะฮะ ตบประมาณสองทีแล้วก็ ผมก็เลยปล่อยลากมาช้าๆก็ตามมาดูดเลย ไซส์ดีเลยครับตัวนี้ สวยๆฮึบนี่ครับผมแต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะครับนี่ นะฮะเข้าทะลุกระโหลกเหมือนเดิมครับไม่มีหลุด แจ๋วไปเลยนะฮะหัวจิกนะครับเจ็ดกรัม นี่ฮะโอ้ย นี่ครับผมปลา เนื้อดีนะครับ ผมว่าผมใช้ gripper ดีกว่า อึ๊บ นี่ครับปลาเนื้อดี นี่ตัวใส่ปิ้งเลย ทำอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวก็สักประมาณสิบเอ็ดโมงก็จะต้องกลับแล้วนะครับเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยว ลองหาตัวกัน นะครับอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ต้อง ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำธุระแล้วนะครับ อ่ะไป ขออีกสัก สองสามตัว แต่ตัวละโลนะ <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะฮะเมื่อวานได้ตัวละโลไปตัวหนึ่งนะฮะ ผมว่าไม่ใช่น้อยเลยว่ะถ้าเล่นหัวจิกแต่เช้าอะ เมื่อกี้เหรอ ลากช้าๆปะนั่นนี่ลากช้าปะ เหรอตบปึ๊กแค่นั้นเหรอ แล้วนั่นนี่ลองตีปาดหน้านี้ที่ผมบอกยัง ลองปาดดู <coughs> ไม่ได้กินอยู่ช่วงระยะประมาณนี้เองนะนี่ ปกติเลย นั่นในกอเร็ว ยังเร็วอยู่ มันต้องใจเย็นใจเย็นเลยนะ เนี่ยตึงแล้วนะ โดนไหม
เอาหน้าเขาสายมันตึงด้วยนะ
นั่นน่ะเห็นปะล่ะ โดนแล้ว นะหลุดเหรอ
อยู่ครับ
อยู่นะเห็นไหมกอเฉยๆเลยเห็นไหม นี่มาแล้วนะ
ใหญ่ครับ
ไม่ต้องกลัวหลุดนะ เออ
โอ้ติดเกสรนิดเดียวเองครับ
อืมก็ไม่ได้วัดเลยอ่ะ หมุนมาเฉยๆเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
เฮ้ยไซส์นี้กำลังกรอบเวลาทอดนะ เห็นไหมขนาดติดแค่นั้นนะนั่นเอง
ยอดเลยเหนียวติด
โอเคนั่นเองได้แต้มเพิ่มแล้วกี่แต้มแล้ว
สองครับ
สองแล้วโอเคไป
ไปแล้วครับ
ลุยกันต่อ หิวข้าวอ่ะ อยู่ นี่ฮะ หนักหนักมือเราก็สับไปก่อน นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กำลังบ่นเลยว่าหิวข้าวเลยนะ โอ้ใหญ่อยู่นะมีไซส์อยู่นะ เอาติดไข่แล้ว <laughs> เออเดี๋ยวนะ ติดไข่อะอ้าวหลุดแล้วโอเค ฟันมันติดไข่ นี่ครับแต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ประมาณสิบสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค นี่ครับ เหมือนเดิมครับหัวจิก นะทะลุ นะครับไม่มีหลุดนะ อ่าเวลาเหลือน้อยละ มันกลับไปทำธุระนะฮะ ก็ประมาณอ่าตอนนี้ ปลารวมก็อยู่ประมาณสิบกว่าแต้มนะผมจำไม่ได้ละ เริ่มหิวข้าวแล้วด้วยนะฮะเพราะเช้ายังไม่ได้กินเลย โอ้ โดน โอ้ยปลากาย ปิดคลิปแบบปลากาย <laughs> มาไงเนี่ย โหนั่นเองหลุดว่ะรอบเนี้ย หลุดแน่ๆอ่ะ ติดไข่ เฮ้ยปลากายมาไงไม่รู้นะ เออ <laughs> ปิดคลิปได้แปลกๆ <laughs> ตกปลาแดงอยู่ปิดคลิปได้ปลากายนะ นี่โอ้โหต้องรบกวนนั่นเองอีกแล้วนะครับ โอเคขอบคุณครับนั่นเองนี่ครับ โอ้โหหลุดพอดีเลยนะ โอ้โห นี่ครับ ปลากายนะฮะ ก่อนจะจบคลิปจะกลับบ้านแล้ว คุยกันนั่นเองอยู่นะฮะว่าโอ้โหอยากจะได้คลิปสวยๆสักปลาดีๆสักตัวหนึ่งนะนี่ครับโอ้ นี่ปลากรายปลากรายนะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะฮะนี่ครับ ได้ปลากายฟุกปลากายมาหนึ่งตัวนะ โอเค ปลากายสวยๆนะ โอเค โอเคฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้วนะครับต้องขอตัวกลับไปทานข้าวก่อนนะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย